เริ่มต้นช่วงแรกพาไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กันนะครับ เจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์เร่งซ่อมแซมระบบไฟฟ้าแรงสูงที่จ่ายให้กับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเกิดฝนฟ้าคะนองเมื่อเย็นวานนี้ ส่งผลให้ระบบไฟฟ้าขัดข้องไม่สามารถจ่ายไฟให้กับทางสถานีวิทยุ แห่งประเทศไทยกาฬสินธุ์ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นความรุนแรงดังกล่าวของพายุยังส่งผลให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ในสวทกาฬสินธุ์หักโค่นเป็นจำนวนมาก ด้านนายอรชุนสาครินนะครับนายช่างไฟฟ้าอาวุโส สวทกาฬสินธุ์ก็บอกนะครับว่าจากการสำรวจเบื้องต้น อุปกรณ์ของระบบจ่ายไฟเสียหายหลายอย่างไม่สามารถจ่ายไฟให้กับสถานีได้ ส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในสถานีอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายครับ ในเบื้องต้นพบว่าตัว protection นะครับระเบิดไม่สามารถออกอากาศได้ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็นอกจากนั้นความรุนแรงของพายุยังส่งผลให้ต้นไม้ขนาดใหญ่โค่นทับรถยนต์ได้รับความเสียหายหลายคัน สถานที่ราชการสถานศึกษา ร้านค้าหลายแห่งนะครับได้รับความเสียหายป้ายโฆษณา แล้วก็บ้านเรือนราษฎรในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นจำนวนมาก ขณะนี้ทางด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์เขากำลังเร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อที่จะเตรียมการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นต่อไปด้วยครับ
ก็วูบเดียวนะครับก็ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นอย่างมากมายทีเดียวนะครับต้องระมัดระวังนะครับ
มาแป๊บเดียว ครับ